สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ ก็อยู่กันในวันฝนพรำนะช่วงนี้ที่กรุงเทพนะครับ ฝนค่อนข้างตก อันนี้ก็ซาแล้วนะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปได้นะครับ ก็ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับใครที่สนใจรถมือสองนะครับ ก็ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ ดูแล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ วันนี้ก็ผมมาอัปเดตตรงโซน C หน้านะ ตรงนี้เขาเรียก C หน้า นะครับ มันก็จะมีรถจอดค้าๆกันนะ ส่วนใหญ่จะเป็นรถกระบะแคป นะครับ แล้วก็เป็นพวก Fortuner มิว เอ็กซ์ อะไรต่างๆนะครับ ใครอยากสนใจเอ้ยไม่ใช่ใครอยากสนใจ ใครสนใจรถมือสองนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ ตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างนะครับ ที่ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ก็เนี่ยฝนมันตกแรงมากเลยนะครับ มันก็สาดเข้ามาด้านข้าง นะครับ บริษัทเราตั้งอยู่ที่มีนบุรีนะครับ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง นะครับ มีสองสาขา อีกสาขาหนึ่งอยู่ตรงข้ามถนนกัน นะครับ มีแบบจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วก็มีส่งรถให้นะครับ ก็ลูกค้าก็ส่ง location มาเพื่อเช็คระยะค่าส่งได้นะครับ ถ้ามันไม่สูงมากก็ จัดส่งให้ฟรีนะครับ ถ้ามันเกิน limit ที่ตั้งไว้ก็อาจจะต้องช่วยกันนิดนึง นะครับ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เราจะอยู่ต่างจังหวัดกันหมดเลย นะครับ เพราะว่า บางทีรถตามต่างจังหวัดอะราคามันสูง นะครับ แล้วก็สภาพมันไม่สวยนะครับ รถเพชรยนต์ก็เลย ขายดีในต่างจังหวัด นะครับ เพราะลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นเกษตรกรนะครับ หรือว่าเป็นพนักงานราชการ นะครับ หรือจะเป็นคนที่ทำงานอยู่บนเขาบนดอยอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็สนใจออกรถแล้วก็จัดไฟแนนซ์ที่นู่นแล้วก็ส่งรถให้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันง่ายเนาะ นะครับ มาเริ่มกันที่คันแรกนะครับ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดเก้า แซด นะครับ ถ้าหน้านี้รู้สึกจะปี สิบ เจ็ด สิบแปด นะ คันนี้เป็นสีขาวนะครับ เป็น Highlander แคปเปิดได้ นะครับ ปี สิบเจ็ด นะครับ คันนี้ปี สิบเจ็ด ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้เปลี่ยนทะเบียน นะครับ เดี๋ยวทะเบียนตรงนี้เราเปลี่ยนกรุงเทพให้นะครับ เป็นตัว Highlander แคปเปิดได้สีขาวนะครับ ปี สิบเจ็ด หนึ่งจุดเก้า แซด นะครับ ก็เป็นตัวรองท็อป นะครับ ก็เนี่ยฉ่ำๆแบบนี้เลย <laughs> ฝนมันตก นะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ตัวรถต้องบอกว่าสวยนะครับ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะ มีกาบบันไดด้านข้างให้นะครับ ล้อแม็กก็ตรงรุ่นปี สิบเจ็ด เลย นะครับ คันนี้ก็เป็นสีขาวนะครับ <laughs> ต้องมาต่อ แต่พอดีรถมันล็อกอยู่แล้วเดินไปดึงประตูมันก็เลย แจ้งสัญญาณนะครับ มันเงียบแล้ว แต่ผมถ่ายต่อได้นะครับ คันนี้ก็เป็นสีขาวนะครับ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ ตัวรถคันนี้ไม่มีกันสาดนะครับ แม็กไลเนอร์เดิมนะครับ เป็นของ Falcon Liner นะ เป็นรูปอินทรี นะครับ สีขาวนะครับ เป็นตัวฉลองครบรอบ หกสิบ ปี อีซูซุ นะครับ แล้วก็มีมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ คันนี้มีกล้องมองหลังด้วย เพราะว่าเป็น หนึ่งจุดเก้า แซด นะ นี่นะ กล้องมองหลัง คือรถที่มันเป็นตัว Highlander อ่ะ มัน มันควรจะมีกล้องอ่ะ น่าจะปลอดภัยที่สุดละ เพราะว่าท้ายมันโด่งเวลาเรามองกลับมานะครับ คันสีขาวคันนี้ราคา ห้าหนึ่งเก้า นะครับ Isuzu D-Max ทะเบียนนี้เลยนะครับ แปดศูนย์สามสาม นะครับ คันนี้ก็เพิ่งกลับมาจากอู่สีนะ เป็น Toyota Fortuner Midnight Shine นะครับ ตัว V นะครับ Midnight Shine สวยๆเลยนะครับ เจ็ดเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ราคา หกแปดเก้า นะ ที่ผมเคยถ่ายคลิปแยกไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นสีดำนะครับ เครื่อง สองจุดห้า V Midnight Shine นะครับ ใครที่อยากได้รถครอบครัวนะ ผ่อน หมื่นสอง หมื่นสาม นะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ สองจุดห้า V ขับสอง Midnight Shine นะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอน เป็นเครื่องยนต์ วี เอ็น Turbo นะครับ ก็คือเทอร์โบแปรผันนะครับสำหรับคันสีดำคันนี้นะ ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันด้านหลังนะครับ เป็น Toyota Revo ปี สิบเจ็ด เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้นะ เป็น สี่ ประตูออโต้ตัวสูงนะครับ สีดำนะครับ มีล้อแม็กมาให้นะ ทะเบียน หนึ่งเก้าสาม เนี่ยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้รถจริงๆ รถที่เป็น สี่ ประตูส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์ออโต้ครับ เกือบหมดเลยนะ เกียร์ธรรมดาก็มีบ้างนะครับ สี่ห้า คันนะครับผม คันด้านข้างเป็น Vigo Champ นะครับ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถปี สองพันสิบสาม นะครับ สี่สามห้า นะครับ คันนี้ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ Vigo Champ นะครับ คันถัดมานะครับ เป็น Nissan Navara นะครับ Black Edition นะครับ ปี สิบเก้า ยี่สิบ เลยนะครับ เป็น Black Edition ตัวที่เป็นแคปเปิดได้นะครับ สีดำนะครับ Black Edition เรามีเยอะนะ นะครับ คันนี้รู้สึกจะราคา สี่แปดเก้า นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่นะ สีดำนะครับ ขออภัยนะครับ คันนี้ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับเลขไมล์หลักหมื่นนะ ตัว Black Edition นะครับ แคปเปิดได้ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นปุ่ม Push Start นะครับ ล้อแม็กเป็นสีดำนะครับ คันนี้สวยเลยนะ Black Edition ตอนนี้ที่จอดอยู่เนี่ยมี สาม คันนะครับ มีสีแดงด้วยนะ สีแดง สีแดงจะราคาถูกหน่อยนะ สี่เจ็ดเก้า นะครับ Black Edition มีสีแดงตรงนี้ แล้วก็ด้านนู้นที่แดงๆนู้นก็ Black Edition Cab เช่นกันนะครับ รถสวยนะครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ รถแบรนด์รองนาวลงนาวาร่าอะไรตอนเนี้ย นาวาร่าที่เป็นสี่ประตูตอนนี้แทบไม่เหลือเลยนะ เพราะว่าขายดีมากนะครับ คันล่าสุดที่เป็นสีเทาดำอันนั้นผมก็ขายนะครับ ตอนนี้มีเข้ามาใหม่เป็นสีแดงนะครับ Black Edition สี่ประตูสีแดงดำนะครับ คันนี้ก็ปรับสภาพเสร็จแล้วนะครับ เป็น Toyota Fortuner นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับ สีขาวสวยๆคันนี้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ ใครสนใจอยากได้คันนี้ก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันนะครับ ผมส่งรูปแล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับ คันนี้ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้จะได้ปีนะ ปีจะค่อนข้างสูงนะครับ เป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับ สีขาว ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ เพราะเดี๋ยวน้ำมันแฉะเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินออกไปก่อน นะครับ บริษัทเราก็แยกสัดส่วนเรียบร้อยตรงนู้นก็จะเป็นโซนช่างล้างทำความสะอาดทำสปาอะไรเราทำจากด้านหลังหมดเลย นะครับ ตรงนี้ก็จะมีกระบะอยู่บ้างประมาณ สี่ห้า คัน นะครับ คันถัดไปทางนั้นก็จะเป็น Toyota Fortuner นะครับ ตัวที่เป็น สองจุดสี่ วี นะของออมสิน นะครับ ยังหลงเหลืออยู่หลายคันอยู่นะ ประมาณเกือบสิบคันได้อยู่นะครับ ราคาก็เริ่มต้นที่ หกแสน ไม่ใช่สิ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ราคาสูงสุดก็แค่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ทุกอย่างก็ต่างกันที่เลขไมล์ นะ เป็นรถหน่วยงานนะครับ ธนาคารออมสินเลยนะครับ สำหรับคันนี้ก็เป็น Isuzu Mu X นะครับ ปี สิบสี่ นะ เป็นตัว สามจุดศูนย์ ขับ สี่ นะครับ เป็นสีน้ำตาลนะ ใครสนใจรถขับเคลื่อนสี่ล้อของ Isuzu ที่เป็นรถ พี พี วี นะครับ รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งก็คันนี้เลย นะครับ เป็นสีน้ำตาลสวยๆ นะครับ คันนี้เหมือนจะติดจองไปแล้วนะครับ เป็น Mu X เช่นกันนะ เข้ามาใหม่ นะครับ เดี๋ยวขอข้ามไปก่อนนะ รถสวยทรงดีนะครับ ตรงนี้ก็เป็น Toyota Fortuner ทั้งหมดเลยนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มันจะเป็นปี สิบหก ไปถึงคันสีขาว พอคันสีขาวปุ๊บ มันเป็น Legender นะครับ ใครสนใจนะครับ รถครอบครัวหรือรถรุ่นไหนก็ลองติดต่อเข้ามากันได้ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เดี๋ยวผมพาแวะเข้าซอยนี้แป๊บหนึ่งนะ มันมีคันนี้อยู่ เป็นนี้เป็นสี่ประตูเมนนวล นะครับ หกศูนย์แปดแปด เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เลยนะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นตัว E Plus นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ขออภัยนะครับ ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รถได้ปีนะครับ ได้ปี สิบเก้า เลขไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับ ได้ปีเป็น E Plus นะครับ สวยมาก เป็นสี่ประตูตัวสูงนะครับ ของ Toyota Revo Prerunner นั่นเอง นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น Fortuner เช่นกันนะครับ เป็น Fortuner เช่นกัน ก็มีเยอะเลยนะครับ ก็จริงๆ ถ้าลูกค้ามาดูที่บริษัทก็เลือกทะเบียนน่ะ เดินเลือกทะเบียนได้เลย เพราะว่ารถมันเข้ามาแบบจากที่เดียวกันนะครับ เพราะว่ารถหน่วยงานตรงนี้จะได้เปรียบเรื่องการ maintenance เข้าศูนย์ เพราะว่าเขาเช่าไปใช้ เขาก็เข้าศูนย์ฟรีนะ เขาไม่ได้เสียค่าใช้จ่าย นะครับ ก็รถที่นี่นะครับ ก็คัดเกรดทุกคัน นะครับ เมื่อเช้าเห็นพี่เขาส่งรถตู้สามคันปล่อยวันนี้วันเดียว นะครับ ก็นี่เลยฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะรถครอบครัว นะครับ สวยๆไว้ใช้งาน นะครับ Legender เราก็เหลืออยู่นะ เราเหลืออยู่สามคันอยู่นะ Legender นะครับ สองคันตรงนี้เป็น สองจุดสี่ วี นะครับ เอ้ย สองจุดสี่ ขับสี่ นะครับ ทั้งสองคันเลย นะครับ นี่เลย เดือนที่แล้วผมก็ขายไปคันนึงนะครับสำหรับตัว Legender นะครับ มีลูกค้า มาซื้อสดนะเป็นคนจีน นะครับ ก็ตอนนี้ที่มีเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็น อะไรล่ะ Hyundai เอช วัน นะครับ ปี สิบเจ็ดจุดสิบแปด คันนี้หนึ่งล้านสี่แสน นะครับ เบิกใหม่ป้ายแดงแพงมากนะตัวนี้นะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นตัวดีลักซ์นะครับ ภายในอย่างหรู นะครับ เบาะเป็นหัวมิกกี้นะครับ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้า นะครับ สวยงามนะครับ เป็นสีดำนะครับ เราเพิ่งนำเข้ามานะครับสำหรับ เอช วัน Hyundai คันนี้ นะครับ คันนี้ก็อยู่กับเรานานนะครับ ขายด้วย เจ้าของก็ใช้ด้วยนะ เป็น Toyota Fortuner สองจุดแปด Sigma โฟร์ นะครับ นี่เลยนะครับ ตอบโจทย์ใครหลาย ๆ ท่านไหมครับสำหรับรถครอบครัวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายรวมกระบะอีกรอบนึงนะครับ เดี๋ยวรอฝนซากว่านี้นิดนึงก่อนนะครับ แสงมันได้น้อยนะ แล้วก็เสียงมันไม่ค่อยดีด้วยนะครับ เพราะว่าฝนมันตก นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถมือสองนะครับ สวยๆ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้ ตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างเลยนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ ตอนนี้รถเรานะ เก็บอยู่ที่สี่โรงจอดเลยนะ จากเมื่อก่อนโกดังสามนะครับ ตอนนี้โกดังสามเป็นที่จอดขายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รถเยอะมาก นะครับ นี่นะ มีรถทั้งรถราคาสองแสนกว่าบาทก็มีนะครับ ตอนนี้ก็มีกระบะเดี๋ยวผมหาไม่เจอ มันเป็นกระบะเอ่อ เชฟโรเลตนะครับ เครื่อง สองจุดห้า นะครับ เป็นตัว cab รถได้ปีเหมือนกันนะ ปี สิบสี่ สิบห้า นะครับ แต่ราคา สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวรถเป็นสีเทา นะครับ คันนั้นเป็นฝาโปร่งคาร์บอนด้วยนะ เป็นรถลูกค้าเอามา turn นะครับ เอามา turn เป็นรถตู้ไป นะครับ เดี๋ยวผมหารถเจอปุ๊บ เดี๋ยวผมถ่ายให้นะครับ ก็ยังไงก็ต้องฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ กับผมเนทเพชรยนต์นะครับ ก็จะ มาอัปเดต พยายามมาอัปเดตกัน ทุกวัน นะครับ ถ้าฝนมันไม่ตกก็จะถ่ายได้เยอะ ถ้าฝนมันตกก็ จะเงียบๆหน่อย นะครับ เนี่ยมีทั้ง Isuzu Revo Fortuner นะครับ Navara Toyota Revo ที อาร์ ดี Sport Revo สีดำก็ยังอยู่ นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจออกรถแล้วก็ไม่กล้าตัดสินใจนะครับ หรือสงสัยอะไรก็โทรมาสอบถามกันได้ตามเบอร์ที่ขึ้นโชว์ด้านล่างเลยนะครับ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ กับผมเนทเพชรยนต์ นะครับ คนเดิมเลยนะครับ สวัสดีครับ